นุสนดลไปบอลเร็วเอาเลยกับสองคนสองคนให้นุสนดล นุสนดลยังไง เอามาเขี่ยให้อันทีมเขาอยู่ฝั่งนี้ เอาละครับไปบอลเร็วต่อบอลมาให้นุสนดลนุสนดลลำเลียงบอลขึ้นมาแดนกลางนุสนดลหาเพื่อนอยู่จะให้ไปยังไงให้ไปไปเตะหลุย ออกไป เป็นบอลทุ่มของทางทีมกองห้วยไร่ครับ กองห้วยไร่อัดทุ่มใส่ทีมจากของ ผ่านแล้วครับ ลองมาลูกนี้อ้าวบอล ไปโดนนุสนดล เกี่ยออกมาแกมเบอร์พิกดอกบอลนิดนึงแกมเบอร์พิกมองหาเพื่อนไม่มีดอกบอลอีกแล้วโดนแย่งไปเอนภัทรครับว่า เกี่ยออกมาเนรกุลต่อโอ้มีแต่ทีมบ้านสิงห์บุกเอ้าเอนภัทร แกมเบอร์พิก ส่งเข้ากลางมานุสนดลได้บอล มีกองหลังเข้ามาบ้าง แกมเบอร์พิกยิงเข้าไปโอ้โห ลูกนี้นะครับ ปลายโอโรมีส่วนร่วมนะสกิดนิดนึงนะฮะ ให้คุณแกมเบอร์พิกหรือไม่รู้ว่าเตะหลุยหรือเปล่านะครับ โอ้โห เอาที่
ล็อกเข้า สายโดนเนื้อครับเกี่ยวลูกนี้ ไม่ฟาวครับกรรมการไม่เป่าแกผมพลิกไปล้มตามอีกดูล็อกเข้ามาดู ยังไง
ศูนย์นะครับ เป็นบอลตั้งเตะ จากทีมก้องห้วยไร่ครับแสงแดดแยงตาครับเปิดขึ้นมา
ไปตัวทีมเอาลูกตะลุกไก่เฮ็ดที่เขามาดิวิ่งไปทีมพงเปิดเข้ามาไปยังไง ล็อกเข้าไปพัวพัน
โอ้ยตอน ดูโดนลำเลียงบอลขึ้นมาแดนกลางดูโดนหาเพื่อนอยู่จะให้ไปยังไงให้ไปไปเตะหลุย ออกไป จับบอลได้มองเพื่อน เปิดมาพิตูนยิงวุ้นตาตา ตั้งแต่ยิงเลยโอ้เรียบร้อยกับเสียบใต้คานไปเลยสวยงามครับ นะครับเพื่อกระชับเวลานะฮะจะมีบอลอีกหลายคู่นะฮะทางคณะกรรมการบอกว่าถ้าเสมอกันจะยิงลูกโทษทันทีนะฮะ เตะแค่ครึ่งเดียวนะครับกองห้วยไร่เริ่มมองหน้าแกมเบอร์พิกแบบไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้เล่นเร็วครับเล่นเร็วครับโอ้โห โอ้โห ยิงสวยเหลือเกินครับโอ้โห ถอดเสื้อโชว์
เปิดขึ้นมา แกมาพิกเพื่อนโจธรรมชัยโขกแบบไม่ตั้งใจแล้วก็ต้องเตะกองห้วยไร่เข้าไปพัวพันต้องเตะเลี้ยงมาแล้วครับยิงโอ้โหป้องคนปัดตรงนี้ยังไม่ออกครับลาลาเข้าไป ที่แกโดยมีแกเบอร์พิกลงไปได้ลงมาสองลงมาสามยิงโอ้ชน โอ้โหชนโพลตรงนั้นเต็มๆ เปิดเวลาการแข่งขันพอดีกรรมการไม่เตะต่อเลย
เสมอฮะ เสมอครับพี่สิงห์ฮะ เสมอกันครับ
ครับ เสมอกันเหรอ
เสมอครับพี่เสมอกันครับมีโทษครับพี่
โอ้ มีลูกต้นในชมขอเสียงปรบมือ ลูกนี้ โอ้โห อะไรครับ แล้วเกือบลงไอ้นี่กันว้าวเอาครับเอาละ 1-1 โจทย์ชัย ลูกคนที่สี่ยิงไม่เข้าครับโอ้ แล้วครับตาต้า โอ้ยตามอยู่ครับแกเบอร์พีจะขึ้นนำได้หรือเปล่าแกเบอร์พียิงอุ้ยแต่จะเล่นมุมครับอะไรครับเพื่อนๆงงกันทั้งทีมครับไปถึงก็บอกว่ามึงยิงอะไรเนี่ย แล้วครับ ตอนนี้ ผมมือเป็นกำลังใจให้น้องต้นโดนหน่อยครับผม <laughs> กดดันคอยเด้ ละ เอาจริงครับว้ายจะตัวประตูโอ้ยเอาละพี่คิงไม่หลงครับพี่คิงขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณพี่สิงห์